โอ้เธอไม่พูดกับหนูเลยอะ
อะไรนะ ไปดูดิไปตรวจดิ
ไม่หนูจะไปตรวจนะคะ
นี่วันนี้เช้าวันนี้จะไปเที่ยวนะครับนี่เดี๋ยวมาลุ้นหวยกัน
จะ จะตรวจอีกหนึ่งรอบ
ล่วงแล้ว
อุ้ย สวยร่วง อันนี้เป็นแบบ จุ่ม
ไม่แกต้องตรวจโควิดก่อนไปด้วยเหรอ
ต้องมีอันนี้ด้วย
โอเค ไป ไปเปิดเข้า
ใส่ด้วย
แต่มันคนละเส้นกับเขื่อน
โอ้โหชุดไหนก็ใส่ไหม
นี่
เรายัง แทนแทนแทน
อืม
ยังไม่ขึ้น
รอก่อนยังไม่เคยเลย
อู้ขึ้นแล้ว
สองขีดเออ
สองขีดไอ้ต้ามาลุ้นโควิดพี่ไฟมาโควิดแล้ว
ไม่ไม่
เนี่ย
สองขีด
แทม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 
แถมแถมแถมเอาวางสิแม่
ไม่ได้ ไม่ใช่
เธอนี่ฉี่แรกปะเนี่ย
ขีดแรกของวันเลยเนี่ยเช้าเนี่ย
เออ
แทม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 
สองขีดไหม โอ้โห ตุนมีน้องแล้ว
ตันโต ตบมือหน่อย
ตุนมีน้องแล้ว
เอ๊ะทำต้องหอเยอะจัง
ตาย
สี่คนแล้ว